กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่ๆแม่ๆท่านใดนะคะ อยากได้ขนมไทยเนาะ อยากได้ขนมไทยอร่อยๆนะคะ น้องสาวโซ่ทำให้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมแวะเข้าไปเอากันได้นะคะสำหรับในบ้านนอกขนมไทยนะคะโพดโพส้มโอบุกโมบุกแตงนะคะ เผื่อใครอยากวิ่งนะ ขนมไทยวิ่งเจ็ดไปเลยนะ อืม วิ่งเจ็ดไปเลยนะคะ เผื่อใครชอบวิ่งเนาะ ลงแล้วนะคะ ถ้าไม่เชื่อไปดูได้นะ ตอนนี้ก็มีพี่ๆสมาชิก สามหนึ่ง สามหนึ่งสี่นะ ตอนแรกสามหนึ่งห้านะคะ สงสัยจะเป็นพวกมิตรไม่ดีนะคะ ก็เลยออกนะ เพราะว่าน้องสาวโซ่จะประกาศบอกนะ ทุกครั้งนะคะ นี่นะคะ น้องสาวโซ่ลงให้แล้วนะคะสำหรับในบ้านนะคะนี่เห็นไหมเนี่ย ลงให้จริงๆนะคะเผื่อใครสนใจอยากได้นะคะ ลงไปแล้วนะคะ ลงให้ตั้งแต่วันที่อ่าวันที่ห้าแล้วนะคะ นี่ นี่ เห็นไหม ลงให้แล้วตั้งแต่วันที่ห้าแล้วขนมไทยนะ นี่ เดี๋ยวหาว่าโกหกอีก เดี๋ยวหาว่าโม้อีกนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ พี่พี เอฟ ซี นะคะ พี่หน่อยคนสวยนะคะ พี่สมชายเนาะ พี่โสพลนะคะที่ ให้ค่าขนมนะคะค่าขนมค่าอุปกรณ์การเรียนการเขียนนะคะ ก็ขอให้ได้กลับคืนเป็นหมื่นล้านเท่านะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี นะคะ พี่ๆน้าๆป้าๆลุงๆนะคะ น้องๆยายๆนะคะ ที่ชื่นชอบในในตัวของน้องสาวโซ่นะคะ คุณยายก็บอกว่าเลี้ยงหลานไปด้วยดูไปด้วยนะ ชอบน้องสาวโซ่นะคะ ก็ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณยายนะ ถ้าคุณยายฟังอยู่นะ น้องสาวโซ่ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ รวมทั้งพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ นี่พี่น้องกาแฟก็อยากดื่มนะ แนวทางก็อยากให้นะคะ โพดโพส้มโอบุกโมบุกแตงนะคะ เมื่อวานนะน้องสาวโซ่ไปทำงานนะคะ พอดี กระเป๋าเนาะกระเป๋า ซิปมันเขาเรียกว่าอะไรอะซิปเปิดนะพี่น้อง ก็เลยซ่อมไปนะคะเข็มก็แทงมือไปโอ้ยเมื่อวาน แทงไปหลายรูเลยทีเดียวนะในมือน้องสาวโซ่นะ เพราะไม่ได้เย็บนานแล้วนะคะน้องสาวโซ่ไม่ได้ซ่อมนานแล้วปกติก็จะเป็นบอลนะดี หัวหน้าใหญ่ไม่อยู่นะคะก็เลยต้องทำเองนะคะ ทำเองเราก็ต้องแกะด้ายออกมาก่อนนะพี่น้องแล้วค่อยมาเย็บใหม่นะคะ เย็บมือนะไม่ได้เย็บจักรนะพี่น้อง ก็อยากเย็บจักรอยู่นะน้องสาวโซ่ว่าน้องสาวโซ่ปวดหลังนะพี่น้อง น้องสาวโซ่ปวดหลังอยากได้ที่นั่งนะอยากได้เก้าอี้นะคะ เผื่อมีใครอยากสนับสนุนเก้าอี้ให้กับน้องสาวโซ่นะคะ โอเคนะคะเผื่อพี่ๆแม่ๆท่านใดอยากเข้าบ้านเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะว่าหลายย้ายห่างเนาะพี่น้องจ๋า ศูนย์สองนะคะศูนย์สองหลุดนะ สองแปดนะคะก็หลุดนะคะ สี่หกนะคะมานะคะจับชุดวีนเข้าสามตัว นี่นะคะ ศูนย์สี่หก ตัวเจาะเราก็เข้าสี่หกให้รูดสี่ นะคะ แปดสี่นะคะก็มานะคะแปดสี่ตัวเน้นตัวชอบนะคะจับชุดวีนก็เข้านะแปดสี่นะจับชุดวีน บางบางท่านตามในตารางนะบางท่านก็จะตามตัว ตัวเม็ดเดียวนะคะหลุดเท่านั้นถึงชนะเห็นไหมพี่น้อง ห้าหนึ่งหลุดนะคะสี่สองเข้านะคะตัวเน้นตัวชอบนะคะ ใบน้อยหอยสังเราไม่มาเนาะไม่มีนะคะ แปดห้าหลุดนะเขียนเลขห้าผิดเป็นเลขแปดนะคะน้องสาวโซ่แต่ว่า จับชุดวีนเข้านะคะแปดห้าใบน้อยหอยสังนะคะ จับชุดวีนนะตัวเจาะได้มาเลยแปดหนึ่งหลุดสรุปนะคะ น้อยกิจนะคะหลุดบนล่างนะคะพิเศษเข้าบนล่างนะคะ ปกติหลุดบนเข้าล่างนะคะพี่วีหลุดบนหลุดล่างนะคะ แต่ว่าในบ้านนะคะในบ้านน้องสาวโซ่สีเขียวให้นะ ในบ้านน้องสาวโซ่สีเขียวให้ มาหมดเลยนะ มาทั้งบนทั้งล่างนะคะพูดแล้ว เราจะไปพูดตรงๆไม่ได้นะพี่ๆแต่พี่ยูไม่พอใจเอานะคะ น้องสาวโซ่ให้ดูนะ นี่ปกติ พิเศษนี่นะคะ นี่นะคะ ดูสิน้องสาวโซ่สีเขียวให้เห็นไหมเนี่ย นี่นะคะ เห็นไหมสี สีมาทั้งบนทั้งล่างนะคะ นี่น้องสาวโซ่เองนะเนี่ย สวยๆเนี่ย สวยๆใส่แว่นเนี่ย นะคะ ถ่ายรูปใส่แว่น ทำแนวทางไม่ใส่นะคะ คนอะไรก็ไม่รู้นะคะ เมื่อวานก็เลยรู้สึกเสบตานะเมื่อวาน ก็นอนเร็วแล้ววันนี้ก็ตื่นมาก็ยังจะปวดปวดอยู่นะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันนะคะ เดี๋ยววันนี้สีก็มาอีกนะ สี่นะ แต่น้องสาวโซ่ไม่เอาสี่แล้ว นะ ขอบคุณสี่นะคะ ที่ไม่ไม่ทำให้สลบเนาะพี่น้องจ๋า ศูนย์ สี่นะคะ บวกลบคูณหารก็จะเป็นสองเจ็ดนะคะ สองแปดนะคะ บวกลบคูณหารนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งแปด หก หนึ่งนะคะ บวกลบคูณหารนะคะ ก็จะเป็นเบิ้ล สองสองนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเก้านะคะ เก้ากับศูนย์นะคะ บวกลบคูณหารนะคะ ก็จะเป็น แปดศูนย์นะคะ สำหรับเม็ดเดียวนะคะ น้องสาวโซ่ชอบศูนย์กับแปดนะ ศูนย์แปดนะคะ ไม่นอกใจแค่นี้พอนะคะ ทั้งสองตัวนี้ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งที่จะมาสุดซอยนะพี่น้อง แต่น้องสาวโซ่ขอเคาะไปที่ศูนย์นะคะ น้องสาวโซ่ลืมซื้อตัวนั้นอะที่กดตึ้ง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 นะพี่น้อง จริงนะคะ ว่าจะซื้อนานแล้วนะ ไม่ได้ซื้อนะ เสียดายมากเลยลืมตลอดนะ ศูนย์ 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 หนึ่งนะคะ ศูนย์ สอง อยากได้นะพี่น้อง ศูนย์ สาม กลับบ้านก็ลืมนะคะ ศูนย์ สี่ กลับมุกดาหารก็ลืมไปหาซื้อนะพี่น้อง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า นะคะ ไปทำงานก็จะขึ้นเวทีก็เสียงดังดังนะ ได้ขึ้นเลยนะคะ น้องสาวโซ่ ว่าจะเปิดหน้าเปิดตาซะหน่อยนะคะ ว่าอ้วนแค่ไหนเนาะ แปดศูนย์ศูนย์แปดนะคะ ศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ อีกคู่หนึ่งนะคะขอเป็นศูนย์เก้านะคะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะพี่ๆแม่ๆท่านใดอยากเข้าบ้านก็อย่าลืมนะคะเคาะประตูหน้าบ้านได้นะคะเนาะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า